ครับผม กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตลอดจนผู้ที่เขาแวะมาชมนะครับ ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ มื้อนี้มาหนองทับซิตี้ครับผม มาหว่านแห มาหว่านแห มาบ่ทันเขาดอก มาสวยๆ
หว่านแหตอนไหนก็เดียวนี่
<laughs> เพิ่นมาก่อน มาทีหลังหมู่ครับ นั่นล่ะ มันจังหมาน มันจังหมาน นี่ครับ ทีมงาน
เอากรรไกรมานำบ่เนาะครับ
โอ้ นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปเบิ่ง ให้ไปเบิ่งปลาครับ โอเคครับ
ที่ทุ่มกูสิได้กลับอยู่บ่ละว่าเลยเด้ โอ้ย กูมานี่กูสิถืออีกได้บาทนะเนี่ย
ให้หลาย บัดนี้บ่ให้ บัดนี้เศร้า
ปลาเสื่อม
บ่ได้กินข้าวเช้า กินเช้า
โอ้ย กินแล้ว กูกินก่อนหมู่ละปลานี่
เออ กินอยู่บัดนี้บ่
แล้วแหละ เอาออกมาแล้วบ่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นเอาออกมา
แม่นแม่น ของมึง
บ่ได้ออกประตูได้นี่ บ่ได้ออกประตูได้
บ่ ปลาแล้ว
หลายครับพี่น้อง หลายคัก หลายคัก
ตึกแหได้บ่ ปลาขอนบอกว่า
เหมือนปลา <laughs> ตึกแหครับ เหมือนปลาขอน <laughs> น่ะตัวหน่อย โอ้ย ไม่แล้วแหทีคือว่า
บ่แม่น
เหมือนปลามีซ้ำนี่บ่ มีตัวหน่อย เบิ่งครับ
พ่อใหญ่บ่มี
กูว่าเลย
ปลากดครับ ใส่สวยๆ งาม
ๆ ปลากดตัวนี้ไหม
เอ้ย
มันมีคู่มันอยู่เลย
เออ มันก็เป็นคู่ตัวละ
นั่นแล้ว
โอ้ย เสื่อมใหญ่ เสื่อมใหญ่พี่น้อง
คู่มันนั่นน่ะ
ปลาเสื่อม
อย่าถ่ายเอาหัวปลา ถ่ายเอาหัวปลาน่ะ
ถ่ายเอาปลาอะไรปลา
เออ
พี่น้อง
น้อย มันหมด มันหมด ใครจะ
จอด
มันสิย้อนกลับเลย
ดูแล้ว
ผู้ใดสิกอย เอาเลี้ยงเอาเองเด้อ
หมู่เดียว
แต่ละคนกินบ่คือกันนะ
บ่คือ บ่คือ นี่เขาหาอย่างเดียว ไทยมีดมาหาพ่อเจาะมาผมสิปาด บ่ความพอดี ถามีอันน้ำแข็งมาใส่แล้วที่ดี
เอาไทยจะดี
อีหลี มันเว้าตัวบ่คุยกัน
โอ้ ปลามีตัวงามครับพี่น้อง
โอ้ย แต่ว่าหางบ่ทันเข้าไฟบ่ทันได้กินอยู่
ครับ
งามเลยเนาะ นี่ครับ ไฟเนาะปลาเนาะ
เสี้ยนเฒ่า เสี้ยนเฒ่า นี่
โอ้ย
นี่กำลัง เขามีหีบ เขามีหีบ
มา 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 มาถ่ายข่อยพี่ มา มา ข่อยสิไปหว่านแหว่า เพิ่นสิหว่านแหคักขนาดนี้ เขียนเอาว่า
ทีมงานตึกแห เพิ่นตึกไปแล้วล่ะครับนี่ โอ้ อาจารย์นี่คือแฮงเนาะครับเนาะอาจารย์
เออ อาจารย์นั่น
คือแฮงนะครับนี่
มัดเด็ดสุดท้ายนั่น
โอ้ คือแฮง
มันแฮดีแฮง
สิแตกหรือบ่แตก ถ้า
มันเขียนเอา
เอาว่ามันเขียนเอาบ่
บ่แตก มันเขียนเอา
เอ้ย
ตา
สีกจอมครับพี่น้อง
บ่ไถนั่น
เอาบ่งุ้มมันเขาบ่นี่
บ่มีการงุ้มครับ
มีแต่ห่าวอย่างเดียว
แฮแหละ แฮแหละ
แฮแหละ โอ้ เดี๋ยวคอยลุ้นคอยติดตามครับ แหที่นี่ได้แต่ปลาน้อยแล้วครับเพิ่น
บาย ปลาใหญ่ก็ถือกันคันมีนั่น
ลองนอนเผาบ่เมืองปลาใหญ่
<laughs> มีตึกมีตักบ่ครับ นี่ครับ
บ่ตึกบ่ตักเลย
อู้ย อย่าบ่มันจะสีแดงเนาะ เอาทองสีแดงกัน เอาขึ้นอยู่เหลี่ยมๆอยู่ มันบังจำพื้นเลย
มันก็เบิดไปนำเนาะ มันบ่ไปอ้อมตัวนั้นอีก
อ้อมเอาที่กินเขาแล้วก็ไปเฮ็ดใหม่ เอาไปที่ล่ะ เนาะ
ใช่
เขาเอาให้เพิ่นไปหาหลายคนเนาะ
โอ้
มันก็ทำ มันก็ไข่
มาอยู่เลยครับนี่พี่น้อง
มันไข่ไงเลย
โอ้ย เอาแหขึ้นศอกขึ้น คันได้เว้านั่น
บ่ สิถ่ายรูปอันนี้ อันนี้
หัวถ่ายก็สิถ่ายตอนหว่าน
มาแล้วครับ
ลงยูทูบนะ พอได้อัน
แหที่ก็ได้ตัวน้อยครับนี่ เพิ่นหาว่าแต่ปลาน้อยดอกเพิ่นนี่อาจารย์
ให้เขาถ่ายตอนหว่าน
พอได้มีชื่อเสียงเรียงงามตัว เพิ่นนี่หว่านแหมันเขียนเอาเลยว่าซั่น
จอบบอลอยู่บ่นี่
บ่ครับ
บ่ต้องจอบเลย
บ่ครับ บ่ครับ บ่มีการจอบครับ
เอ้ย
จอบไม่ติดนิสัยหยัง
มันแม่น
ยามตัว
มันบ่แม่นจอบร้อยนี่บ่ครับ
ครับ แม่นครับ
เอ้ย
ถ้าจอบแน่น่ะพอจอบอยู่เด้
<laughs>
ถ้าจอบแน่น่ะบ่เป็นตาจอบปานใด
โอ้ย เอาละครับ แหขึ้นศอก กอ ไม่ กอไม่ บ่ฮอดไสเด้อนั่น
ผ่านแล้ว
โอ้ย
3 2 1 เนาะ
3 2 1 ไป โชคดีโชคหมานครับ พับ โอ้ แม่นคือเพิ่นว่าอีหลี
เขียนเอา
ว่าแม่นเขียนเอา
หยัง ยังอ่ะ
มันสิสีกจอม มันสิสีกจอม
ว่านี่วันหัวก็บ่ได้เนาะ ยังมันแพงเนาะ
เอ้ย
ของบ่ได้ปลาบ่โต
พื้นนั่น 800 พุ่นเด้นั่น บ่แม่น 300 คือบักแดงๆ พวก
มักมันจะเข้าครับ
โอ้ มักไว้บ่ครับนี่
บ่ บ่ได้มักดอก มักให้มันเข้าตามันก่อนว่าซั่น เข้าตากรรมการก่อน บ่ฟ้าวแล้วนี่ ตึกแหว่านแบบบ่ฟ้าว
วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ตกแหลงมากอะ นี่แหละครับ หว่านแหกินปลา
โอ้ย จริงๆว่ามันเดี๋ยวของแหมันเศร้าๆๆๆ สิขาดมาจอมสิขาด
เอ้ย ดีครับ เซียนแหอีหลี ฮะ
บ่ได้เฮ็ดอีหลี บ่ได้ตั้งใจ
บ่ได้อีหลีบ่บา
บ่ได้เอาอีหลี
บ่ได้เอาอีหลีบ่นี่ หว่านหลังแหซื่อบ่ โอ้ หว่านหลังแหก็อย่าหว่านแตกดิ ครับ เดี๋ยวติดตามผลงานครับเรื่อยๆ ทีมงานครับผม
ที่แรกไว้โจมผู้ชาย
เออ ของเราเมาเหล้าเนาะ
แม่ล่ะผู้มาบายนำก้นมันสิเอามือ
บอกว่าเขาบอกนะ
มันนำก้นเนี่ยหากินบ่ต้องสิฟ้าวไปบ้าน
รถอันเขาจะต้องยางระเบิดใกล้ตัวขี้คุ้มมันบ่ฮู้ขี้ดินใส่ละผาก
สุดยอดครับ
มาจากผลบ่ลง
นี่แล้วครับนี่
รถเท่าไหร่
ว่ามันรอสองขวมจักมันสิเอาจักบาท 1,200 1,300 นี่ล่ะอ้ายเห็นว่าบ่ถ้ามันเอามันสิเอาจักบาท
2,500 แล้วผม
ติดตามไปเลยครับพี่น้อง
ออกมาสอง
เบิ่งครับ
ใหญ่มาแน่เว้ย โอ้ยนี่
เกือบ
ห้องห้องห้อง
เกือบได้เต็มถังสีครับพี่น้อง เอ้ย ไหวไปเลย
ของกวางแข็งไปนี่
มีแต่ปลาเสื่อมครับพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น ปลาหยังกับปลาขะแยง นั่นติล่ะ มีแต่ปลาขะแยงครับ
กูได้หมกเจ็ดปลายเพิ่นบอกเพิ่นว่าได้หกเจ็ด
ปลาขะแยงครับ
ใส่ผักขะแยงพร้อมบ่ ฝาก ฝาก ฝาก
เพิ่นว่าได้ถ่าเก็บเพิ่นว่า
เก้าเจ้า
ข่อยว่าโอ้ย ไปหาแหย่ไก่ บ่หาไปแหย่ดอกว่าเมียข่อย ข่อยบ่อยากคุยเมื่อวาน
เออ เมื่อยแล้วกูสิให้
นี่ว่าเมื่อวานเอ้ย เดี๋ยวมานะ เซียนเฒ่าครับนี่ เอิ้นว่าเซียนเฒ่า เซียนเฒ่าครับ
ไปซื้อ คนบ่กี่ตากูนี่
ยังแข็งแรงนะครับ คุณพ่อ เพิ่นยังแข็งแรงในหว่านแหนำลูกนำหลานเซ้ยพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็คนอีสานบ้านเฮา ยามแล้งก็หาอยากหากินเนาะพ่อเนาะ หว่านแห เอ้ย นี่ครับ สุดยอด สุดยอด
มื้อใดก็กินอยู่ในฮ่มเพิ่นว่า เอาใส่แดดๆ มึงเพิ่นว่า
แล้วคนมันขาวๆ
แต่ว่าอีอันลูกสาวเพิ่นว่าไอ้ที่แหนบมันว่าเนี่ย อีเค้ก
เออ
สายา
มื้อนั้นมื้อจะมาจะพูดคำเว้ย
นี่แล้ว
เขาจะมาแหบานสองบาท
นี่แล้วไก่ขาวอุ้มกัน
ไก่เพิ่นนี่ติ ไอ้ตัวนี้เป็นคนว่าพี่เฮาไปเอาหมูน่ะ ไปเอาหมู
ตัวอย่างเลย แต่เบิ่งเนี่ย
เออ แม่นบ่ผู้เฒ่า
ฮะ
เอาไก่ขาว
จักนี่ บ้านข้างนี่ก็ทำกันเอาเลยเด้บัด
แม่นดี
ยังมาคุย
เตานั่นบ่ทัน
กินหยังวะ แต่ว่ามื้อนี้กินต้มไก่หน่อยเนาะ นี่ นี่นี่ ผมเอาไป เดี๋ยว ไก่ใหญ่ตัวนี้
โอ้ย เล็บแม่งงอด นี่งูกับบ้าหน่อยก็มีตัว บ่ได้ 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 ดูบ่ได้
บ่บอกเพิ่นแหน่ จักหน่อยข่อยก็ถ่าอยู่ 18 คือเก่า
แม่นตัวกูอยู่แล้ว กู
นี่เด้ เฮ้ย นี่ เดี๋ยวก็เจียวไม้กันปดเว้ย
เฮ็ดแต่ได้ มันก็ได้ทำนี่เนาะ มันบ่เข้า มัน
แล้วก็ยังเฮียงบ่แข็งเด้อ
มันหกบ่จักบ่ โอ้ย สามสี่ตัวอยู่
มักอยู่บ่นี่
มักอยู่ มันต้องบ่ได้
ตัวมันบ่ได้ ปลาโซ่เพิ่นเนี่ย เออ ใช่ล่ะ เออ นั่น
ปลากดครับ กดใหญ่ กดใหญ่
ติดแล้วบ่
ติดแล้ว
ติดแล้วบ่ ยังไหว
เรียบร้อยครับ
โอ้ย ได้แล้ว
เดี๋ยว
ว่ามันอยู่ในแหเว้ย คุ้มเอามันบ่ได้อยู่หลังแห
มันไปเลยบ่ สิไหวแล้วบ่ มันถีบน้ำยาวเลย
แต่ว่ามันคุ้มมัน ว่ามันหันไปทางพุ่น
บ่ มันบ่อนอยู่
ไปใหญ่เพิ่นให้ เมื่อมื้ออื่นก็สิมาใหม่เพิ่นว่า
ไปเรื่อย ไป
อยู่มันปลดบ่ได้
หมดแล้วครับพี่น้อง
บ่
เอาหางขึ้นป๋า หางขึ้น โชว์หาง โชว์หาง
ปลาเมียวุฒ
ปลาเมียวุฒ
โชว์หาง โชว์หาง
ปลาเมียวุฒ บ่ขึ้นดอกเลย มันบ่ขาว
คันหักก็ยังบ่หักอีก
โอ้ย มา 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 หางยังบ่หักเลยนี่ มือบ่แข็ง
มันใหญ่ปานนั้นบ่
ปลากด
เอาไปปิ้งอีกคั่นน่ะ
หางยังบ่หักเลย
เอ้ย เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย ตัวน้อยๆ
มือบ่แข็งเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ แต่ตัวใหญ่นี่
ยังล่ะเฮ้ย
หาเขาเมื่อไหร่บ่
มาเลย
โอ้ย
มาบอส มา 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 คอใหญ่บ่เว้ย
ว่ามันตัวนี้ละ คือ
มันบ่ลงมาผิดยังบ่ มันฆ่าคน
เมียตีน เมียตีนไปหุ่น
เมียตีนเฮ็ดหยังล่ะ
ว้าย
แหละหมานอยู่
ว้า
เมียนได้ อย่าว่าบ่เมียนได้
เต็มบ่อนเลยเด้อจ้า เอากลัวแม่พ่อใหญ่บ่
บ่ พูดให้เฮาในด่าน
โอ้โหกัน
เอาละครับ เซียนเฒ่ามุดแล้วครับ
จับมาได้
แล้วผู้บัตร
เอา
โอ้ย กลัวแม่เรา หน่อยเดียว หน่อยเดียว แล่นขึ้นมานี่ไปทางไหน
อยู่หรือเปล่าป๋า
มือกล้อง มือกล้อง
โอ้ ครับ
ชูนอยู่ไหน
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ข้าแต่ทายบอกเขาขึ้นในเด้อ คือมุดน้ำดนแท้ปฏิว่าเด้อ
ไปทางไหนอีก
พ่อใหญ่พ่อขึ้นแล้วล่ะ
ว่าสิบ่ให้
ให้ว่ามันอยู่ในกล่องอยู่
มีแต่ว่าสิให้หื้อเว้ย
อยู่แล้วบ่ป๋า
ไปทางไหน
อยู่ เอ้ย เบิ่งพี่น้อง อยู่แล้วครับ เซียนเฒ่า
ล้านพอเลย
เซียนเฒ่ากำหัวแล้ว
น่า
โชว์หาง โอ้ ปรากฏกับ
โอ้ย เราว่าป้าบ่มี
บ่สีดจะได้หยา
แม่มาล่างยิงปีกฟ้าแสบ
แสบอยู่ บ่สีดจะได้หยาหมอเบิดนี่ โอ้ย เอาถึง ใส่ถัง ใส่รถมาเลย
ไม่เศร้าเลย ไม่เศร้าเลยทีหนึ่ง โอ้ย เพิ่นก็ลง
ฟัง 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 สิบอกให้ฟัง
จะไปเอิ้นหลายเทื่อปานนั้นนะ
ได้ละ ได้ละ มันอยู่ในน้ำขึ้นมากี่เขา
หัวจี้โทรศัพท์ ปลาจี้ จี้โทรศัพท์
เขาอยู่บ่กินข้าวตัวบักเรียนอยู่
โอ้ ขาดบ่จ้างเอามา
เปิดฝาเปิดฝา
เขาจ้างเอามาขาดบ่ ขาดไปไหม เรื่องอะไรให้เด่นอ่ะ
ไอ้บักสะพานเล็กไป
ครับผม ก็ถึงช่วงเวลานะครับ ถึงช่วงเวลาที่ร่วมพลนะครับ กินจีปลากันเบิ่งครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม วิถีอีสานบ้านเรา นะครับผม นี่ครับผม ร่วมกลุ่มกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยมึงติละ เป็นตาม่วนเป็นตาซ่อนครับผม ชีวิตชนบทคนอีสานบ้านเฮาครับผม หลายภูมิภาคนะครับวิชาบ้านเฮานะครับนี่ อยากกินแบบนี้เด้เพิ่นว่าอยากพ้อแบบนี้เด้นะครับ ต้องมานะครับนี่
ถึง50แล้วบ่เว้ยกันลุงหาถึง50ไปลงยูทูบด้วยเว้ยเขานำมาให้ดี
นี่ครับผม
ช่องนี้บอกคน50ขึ้นนี่
เบิ่งครับ
มามามาเป็นห่างคนเป็น
โอ้ยเนี่ยมึงนะเห็นมันทุกคนได้อยู่นี่
เป็นห่างเว้นเนาะ
เบิ่งครับพี่น้อง
เป็นระยะห่างเลย
ห่างอยู่เด้อเขาอยู่ไกลกับหมู่เด้
หนีโควิดพี่น้อง
ไล่สดเลยไล่สดเลย
ถ้าจีนเขาโหมันอำเภอ
ได้เวลากินข้าว
จะมีกว่าบ้านบ่ดี
อ้าว
ได้อยู่บ่นี่ บ่แม่นนี่แม่
คนนี้เสียบคุย
นี่ครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
หมอที่บ่มาคนนี่
เอาปลาคุยคุยคุย
ปลาคุยเนี่ยบักแดง หัวบักกดคุยแก้บ่
ไข่กะเอ้ยไข่เงียงให้เด้อปลา
เฮ้ยบ่กินได้ไปให้หยัง
เขามาต่อยเขามา
บ่จำแจ่วบ่
บ่
เออใบอะไร
ผู้ถอนเผ็ด
บนเผ็ดกินเผ็ดบ่ได้บ่
ของบ่กิน
นี่ครับอุ้ยตัวใหญ่ๆเน้นๆล้วน
นี่เขาจะมาผู้ไทยเลยเขาจะมาผู้ไทยเลยนี่
นี่ครับ
ได้ได้ได้
ปลาไข่ครับพี่น้อง
กลมบ่บุ้งมาเทือนบ่
ทีมงาน
น้ำมือกล้องหมดแล้วเนาะ
มวนที่จะ เขาก็นะ
บ่กินเขามือกอง
จับตัวไปไหน
บ่มันเผ็ดไปทำบ่จำได้
ปิ้งปลาบังคับ
แบบนี้บ่
ปลาอะไรกินปลาแดกบ่อยู่นี่แม่
ปลานี่ได้ปลา
แม่เขาจนตาเหลือกว่ะ
บ่ได้มาได้ก็บ่คุยกันบ่คุยสมได้
สุดยอดครับพี่น้องวิธีอีสานบ้านเฮา
ปิ้งปลาครับ
อาการนี้บ่
ครับครับครับก็จะไปฝากเมียเลย
คือเอาตัวหน่อยเด้อครับนี่
มันได้ทำนี้
โอ้ งั้นแม่นกินข้าวหรือหยังในเพชรหรือบ้านเขานี่ครับคือ
ทำงานครับทำงานครับ
โอ้เหงื่อแตก
มันต้องกินให้มันถึงเลยครับ ของกินนี่
เหงื่อไหลไข่ย่อยครับ
แม่นครับ
ลุงใหญ่ผมเหงื่อไหลไข่ย่อย อย่าว่าแล้วต่อเอาเราเอาปลาตัวน้อยๆแล้วไปฝากเมียเรา
เรากินข้าวที่เรา ก็บอกเมียมาเรียกก่อนอยู่เดียว
ห่วยมันนี่เบิ่งกูดู
ไอ้น่ะ
ตายโอ้ถวยแจ่ว
โอ้ เมื่อนี้จากกันไปไหน
แตกหลายเพิ่นให้แต่เหี่ยแตกแฮง
ขนเสบียงมา เพิ่นฮ้องว่า เพิ่นเข้าใจว่ามาหว่าน
บ่ ปีแล้ว ปีแล้วที่จะคุ้มพร้อมเกือบพูดว่าอยู่กับสเปนน่ะ
ไล่ๆ ไปเลยเฮ้ยบ่า
เดี๋ยวมันสิให้
เกินหน้าบอก
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ นี่เป็นวิถีอีสานบ้านเฮา
เหมือนหน้าบักน้อยบ่ไป นี่ครับ ผู้ฟังคนโทรหา
กินข้าว
เขายังมาเห็น
ร่วมกลุ่มกันนะครับนี่ หลังจากหว่านข้าวแล้วนะครับนี่ กินข้าวร่วมกลุ่มกันแล้ว โอเคครับ
ไปคุ้มต่ออยู่
จะได้กะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง
กินแล้วไม่
มีหยังดีๆ ให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับผม อย่าลืมติดตามครับ ช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม
เก่าเนาะ นี่แต่ว่า
สวัสดีครับผม
ลงเฟซมื้อนั้นวันที่ 16 16 17 18